ผักปลอดสาร ปลูกเองกินเอง อันที่จริงแล้วความสุขของคนเราก็บ่ต้องการอิหยังมากมายหรอกค่ะ ขอให้กินอิ่มนอนอุ่นก็พอแล้ว แค่นี้ก็สุขใจแล้วจ้า
มันจะแน่นเลย เก็บกระทะใหม่
อู้ สวย
สวยมาก
หวาน หวาน ปลูกเองกินเอง
ปลูกเองกินเอง ตัดใบออกด้วย
ใช่ ไว้กินหนายมัน เขาเรียกอีหยังเกาะ เอิ้นหยังเกาะ แหนงเตะ ป๊าดโธ่ ซ่างว่าได้กินแท้พุ้นน่ะ ใหญ่กว่าคนอีก
หนักแล้ว
บาดที่นี่ เฮาสิไปทำการผัดน้ำปลาเด้อค่ะ
น้ำปลา
เทกุ้งไทย ล้างก่อน ทำความสะอาด มีดก็ต้องคม นี่ มีดต้องคมเด้อ
มีดต้องคม ชกชก เนี่ย
ตัวเจ๊
เสียบกระทะ จวด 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 นี่แหละ
นี่ กะหล่ำผัดน้ำปลา
กะหล่ำผัดน้ำปลา เมนูวันนี้ค่ะ
สูตรอีแม่กะเอา
ใส่เข้าไป ตอนกะหล่ำใส่เข้าไป ขวด
เต็มหม้อ สูตรเคาะกระทะ
สูตรเคาะกระทะ
โอ้ย ไฟแฮงดีเลยค่ะ
ไฟแฮง ไฟแฮง ราดน้ำปลาใส่ข้างกระทะ จวด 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 จวด
นี่ อู้ สุดยอด หอมหินๆ เนี่ย
หอม
ไฟต้องแฮงเด้อค่ะ ไฟต้องแฮง
แล้วเสิร์ฟ กินเสิร์ฟ จวด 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 จวด
ปาด ควันหินเลย โอ้ หอมอีหลี เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
แซ่บ
พร้อมกินค่ะ